วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราอยู่ห้องเบอร์อะไรครับทีเจ
สี่หนึ่งสามสองสี่
เราอยู่ตรงนี้สิกี่คืนครับ
สามคือ
สี่สี่โอ้อ่ะไปเดี๋ยวเราจะจากห้องนี้ไปแล้ว เราอยู่ที่คอตาแซนรีสอร์ทนะครับ ลักษณะเขาก็เป็นแบบนี้อ้าว
อันที่แล้ว
เขาก็จะมีกระติกน้ำเนี่ยครับ เอ้ย ไม่ใช่ water dispenser เนี่ยนะครับ ทั้งร้อนและเย็นเลยนะลูกเนาะ เจ๋งมากที่อันที่เนี่ยนะครับ ร้อนก็ร้อนมากๆเลยครับ ก็ที่นี้ค่อนข้างปลอดภัยดีนะครับ เด็กเยอะเลยอ่ะไป เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนปิ้งย่างบาร์บีคิวของเขานะครับ เราก็เดินผ่านทุกวัน ฮัลโหล Good morning อาหารเช้าของเด็กๆครับ เราเปลี่ยนร้าน แต่ที่มันมากๆ คือนี่ครับ นี่ครับ ไอ coin machine เนี่ย ไอตู้หยอดเหรียญเนี่ย โอ้โห มันใหญ่เลย เด็กๆ มันใหญ่เลย พอแล้วนะ พอแล้วนะลูก เด็กๆก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ เรากำลังเดินกลับอยู่แล้ว หิ้วไปลูก
ไม่ดีนะ พี่ยังไม่นอนเลย
แหลมยกกระเป๋าคุณแหลมได้เหรอ
นี่รถดอลฟินเองเหรอเนี่ย โอ้โห ตายละ
เป็นเท้าแก่
ถึงว่าเขาต้องทำสติกเกอร์เป็นรูปปลาโลมา แต่เหงาจังเลยนะ ปลาโลมามีตัวเดียวไม่มีครอบครัว
ตู้เย็นมีดีนะว่าไม่เอาเตียงนอน ว่า
เราอยู่ที่วัด
ประเทศนะคะ
พระเขี้ยวแก้วนะครับ
สิงคโปร์จีนญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็จะนับถือมหายานนะคะแต่เดี๋ยวเราก็ไปไหว้นะคะจุดธูปไหว้ด้านนอกนะคะปักกระถางธูปด้านนอกเขาไม่ให้เราออกมาข้างในเพราะว่าจะทำให้เอ่อ อะไรรูปปั้นหรืออะไรเนี่ยควันจะทำให้เอ่อ
ควัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแบบอะไรนะรูปปั้นเขาก็เสียหายนะคะ
เห็นไหมครับ สำหรับคนพิการหรือที่มีวีลแชร์เนี่ยเขาก็จะมี นะครับ ขึ้นให้ไปข้างบน แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับคนพิการด้วยนะฮะ ไม่ไม่มีวัดของเขาก็จะเป็นคอนโดแบบนี้นะครับ ตึกเขาก็ เรื่อง การดูแลความปลอดภัยครับเขาจะมีตลอด นี่อยู่แค่นี้แหละ นี่เป็นส่วนพิพิธภัณฑ์ของเขา ที่คือวัด พระเขี้ยวแก้วนะครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ เรด ดอท ดีไซน์ นะครับ ตรงนี้ไม่มีทางม้าลายอ้าวไปข้าม ไปเร็วลูกเห็นไหมเห็นไหมเพราะละเราอยู่ตรง ที่เขียนว่าทางม้าลายเห็นไหมครับ
อ๋อแล้วอยู่ตรงตรง
นี่อ่ะตุ่มๆนี่พอดี
วางเท้าลูก
พี่ เจ้าที่เครียดมากอยู่ๆไอ้พวกนี้มาจากไหนไม่รู้แป๊บเดียว มึงจะทำอะไรกูพังไหมเนี่ย
คนอ้วนนั่นแหละเครียดมาก ทิปทิปอย่า
อาแหลมคม เอ๊ เราอยู่ที่ตึก เรด ดอท ดีไซน์ นะครับ นี่รอ ให้เด็กๆ ข้ามถนนอยู่ อ่ะไปได้ เร็วเขาดังตุ๊ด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 ละ ผมแม่งโหดมากเลยให้เขาเนี้ย ตุ๊ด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 พวกนี้เป็นตุ๊ดหมดเลยเพราะว่าข้ามหน่อยมันดังตุ๊ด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  ใช่สิ คุณครูอยู่ที่ เรด ดอท ดีไซน์ นะครับเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมาก ของโลกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยโคมไฟที่เป็นรูปนกเมื่อกี้ที่เราเห็นใช่ไหมครับเนี่ยเขาก็ได้รางวัล
ใช่หลอดแบบ
นะครับ ใช่ครับมีขายแล้วจะเป็นเรื่องงานดีไซน์อย่างเดียว สุดยอดมากนะครับสวย นี่ที่กระเป๋าสำหรับใส่แท็บเล็ตเนี่ยออกแบบแล้วก็พับได้หลายแบบ อันนี้นะครับ
เจ๋งว่ะ คนนี้เป็นคนออกแบบเหรอคะ
ใช่ค่ะ คนนี้คนนี้ออกแบบตัวนี้
เขาเป็นคีย์บอร์ด
นะครับ
เป็นลูกหนึ่ง ไหนน้องขอดูมั่ง
เห็นไหม คือเขาไม่ควรทิ้งเลยเหมือนเหมือนกล่องใส่ขวดน้ำที่คุณครูบอกเมื่อกี้นี้ สุดยอดมาก เอานะครับ เอาละมันและเริ่มมันแล้วครับกระบวนการเกิดขึ้นแล้วปุ๊บ เด็กของเราไปตักอาหารก่อนนะครับ พวกนี้คืออยู่เฝ้าไว้ เราอยู่ที่ร้านโซการ์เด้นนะครับ คนเริ่มเยอะมากๆ เนื่องจากน้องเฟอร์รี่ทำสตังค์หายวันพฤหัสครับ แล้วก็คุณครูให้ไปสิบเหรียญ ตอนนี้หน้าที่ของเฟอร์รี่คืออะไรครับ
เก็บรักษาให้ดี
แล้วก็เป็นอะไรครับ เป็นคนรับใช้
เป็นคนรับใช้คู่แหลมครับ
<laughs> เดี๋ยวเมื่อเช้าวันก่อนทำอะไรให้คุณแหลมไปแล้วครับ
นวด
นวดเดี๋ยววันนี้เขาจะช่วยคุณแหลมถือของเวลาครูช้อปปิ้งใช่ไหมครับ โอเคครับไปครับ let's go โอ้มหกรรมลดราคาแบรนด์ ลดกระหน่ำเลยครับ มีฟิตลอบก็ลดราคาครับ แต่ไม่ไหวแล้วครับไปไม่ทันแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้คุณแหลมอยู่คนเดียวแล้วเด็กๆหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับ สุดยอดมากครับ เป็นงานศิลปะเลยนะครับเนี่ย เป็นหยดน้ำลงไป เย้ <laughs> เราอยู่ที่สนามบินชางฮีสิงคโปร์นะครับ กำลังวุ่นวายกันอยู่กับการเก็บกระป๋องกระเป๋า นี่อะไรเนี่ยอะไรกันอ๋ออ๋อทำให้เรียบร้อยลูก ทำไมเหรอ น้ำอร่อยเหรอ มันเย็นมันแซ่บเหรอ
กินเข้าไปมัน
เข้าจมูกเหรอ น้ำมันแซ่บเหรอ
โอ้ยเฉียด
เขาสอนเหรอคะลูก ให้เอาแก้มไว้ข้างๆนี้ใช่ไหมอ่า แล้วมันก็จะไม่หก อ่า วิธีกินที่ถูกต้องนี่เขาให้เอาแก้มไว้ข้างๆ กี้มีลุงเข้ามาสอน เดี๋ยวตำรวจมาจะจับแล้ว เป็นงูเลยเห็นเปล่า
ของเขาสวย ไปดูตรงนู้นได้ไหมอะ
ได้ค่ะ ไปใกล้ๆได้เลย
เออไป
สุดยอด
คิดว่านะประเทศนี้เขาอาร์ตมาก
เออเขาอาร์ตมากเห็นหนูอยากเป็นนักออกแบบใช่ไหม
โอ้ดูข้างบนดิ ตรงนี้มันเป็นเงาสวย นึกถึงทุเรียนเลยอะค่ะ นึกอะไรก็เป็นของกินหมดอะ
<laughs>
โอ้โห
แต่ถ้ามันอยู่ใน background ที่มันเป็น frame นะ สี plain ๆขาวๆมันจะสวยมากๆแต่มันมีมีไฟสำหรับ coat มานะครับ จึงทำให้ไอ้ตัวหยดน้ำเนี่ย มันมันมีไฮไลท์ในตัวของมันเองสวยมากเลยครับ นี่เด็กๆบอก art มากๆประเทศนี้ สวยมากครับอุ้ยลงหยดมาแล้วหยดติ๋งติ๋งมาแล้ว
เหมือนฝนเลยอะเหมือนเรนโบว์ที่ลอยลงอยู่หน้าเค้กอะ
โอ้สวยมาก
เฮ้ยสวยคุณพ่อค่ะมันเหมือนเรนโบว์ที่มันลอยอยู่หน้าเค้กเลย
โอ้โห
เดี๋ยวกลับไปเลือกผ้าว่าพ่อเป็นรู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 เขาคือเค้กว้าวแล้วก็ระเบิดอุ้ยไปก็สายนะคะพี่
สวยมากๆครับ สนุกมากเลยดูแล้วเพลิน
โอ้หยุดน้ำเต้นระบำเลยโอ้โอ้โหสวยสวยว้าว เขาออกแบบแบบเงาข้างบนไม่ไปตาย เหมือนเป็นงูกำลังเลื้อย
เด็กๆชอบมากโดยเฉพาะคุณพอใจ กับคุณพี่ปาน
ขนมย่าง
จึงทำให้
ขนมปังย่าง
จึงทำให้พี่ปานรู้สึกว่าอยากเป็นนักออกแบบมากๆเลยใช่ไหม
ขนมปังย่าง ขนมปังย่างอะค่ะแต่เพื่อนบอกว่าหมอที่จะเป็นดีไซเนอร์มากกว่า
มันอันเดียวกันนะลูก
มันดีไซเนอร์ก็แค่ออกแบบ
นะครับอ่ะเด็กๆก็เตรียมพร้อมนะครับที่จะ
แต่ก็เยอะ
เดินทางกลับนะครับสู่บ้าน ของเรานะไปไปนอนหมอนอุ่นๆ หมอนเหม็นๆน้ำลายของเรา
ไม่ใช่
นะครับอย่างน้อยสุดมันก็เป็นหมอนของเราที่อบอุ่นนะครับ หมอนไม่เหม็นเหรอที่บ้าน
เจเนาะเดพอน
สิงคโปร์อีกแล้วรู้สึกเสียใจเหรอ
อ่าเขาอยาก เขาอยาก
เจ๋งทำไมครับ
ก็เพราะว่า
เจ๋งรู้สึกเสียใจเหรอ
อ่าก็เพราะว่าก็เพราะว่าเจอ
เศร้าเหรอ
ก็เจอตอนกลางคืนนะแบบโอ้โหสวยมากอะน้ำพุเมื่อคืนเลย
เหรอครับโอ้โห
สวยมากก็เลยอยากอยู่ที่นี่
<laughs> ลูก
เรื่องนี้แหละที่เจ๋งอะ
อ่า
จักรยาน
ใช่ครับ ไอ้ไหมดีใจไหมพี่ก็พูดภาษาไทยละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คนนี้เจ๋งโห
หกสิบดีครับดีกว่า ไหนเจ๋งไอ้เจ๋งจะไป first class แล้วครับ เดินเลี้ยวซ้ายไปอย่างดีเลยคุณเจ๋ง เจ๋ง นี่คุณไฮโซมากนะคุณจะไป first class เนี่ย อ่าครับนะเด็กๆก็ ถึงบนเครื่องแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
สี่ ห้าหก ตรงนี้สามใช่ไหมครับเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้า
สามหกอยู่ข้างหลังครับ แหม
บ้านนี้นี่เอง ไปแล้วครับ landing ไปแล้ว โอ้บะหมี่น่ากินมากครับ อร่อยไหมทีเจ
อร่อยครับแต่ร้อนมากๆครับ
อร่อยอะครับ แต่ร้อนต้องเป่าครับ ส่วนเค้กนี่น่ากินมากครับ อร่อยไหมครับพี่พาม อร่อยครับ
โอ้อาบังสูบบุหรี่ไหนอะ
ลูกๆสุดยอดครับ
อาบังเครื่องบินสูบบุหรี่
โดยเฉพาะคุณเจ๋งเป้ง
เหม็นมาก เฮ้ยเดี๋ยวมันก็แทงอ่ะ
เจ๋งเป้งมีกุ๊กกิ๊กใหม่เป็นป้าแขก
เด็กชายตก ป้าแข
เดี๋ยวต้องฟ้องครูเบน
ห้องกูเป็น
ขวามือครับ ออกประตูเลี้ยวขวา
อ๋อมารับเลยเหรอ เป็นไรก่อนออกมา เป็นไร หมดยัง
คิดถึงบ้านเปล่า <laughs> คิดถึงอาม่าเหรอ รับกระเป๋ากันครับกำลังวุ่นวายอยู่กับการรับกระเป๋า นะครับ แล้วมีงานศิลปะ สวยๆอยู่ตรงนั้นนะครับ จะจบแล้วครับจะจบแล้ว ตั้งใจลูกอย่าเป็นลูกครูแหลมอยู่นะ